สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Battle Spirits Crossover กันอีกแล้วนะครับ มา คลิปนี้เรากลับมาที่ Battle Spirit กันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เพราะว่าเห็นมีคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากจะให้บอกเรื่อง DLC ว่าจะซื้อทุกใบเนี่ย จะต้องซื้อตัวไหนบ้าง วันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่เพิ่งจะซื้อเกมมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมมันก็ลดราคาอยู่เนาะ อ่าลดราคาเหลือ แปดร้อยแปดสิบสอง บาท ก็คนที่เพิ่งซื้อ ก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับ ว่าไปซื้อ DLC ตรงไหน ซื้อตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเกมมันญี่ปุ่นล้วนเนาะ มันไม่มีภาษาอังกฤษเลย ขนาดหน้า Steam ยังญี่ปุ่นเลย โอเค ก็ใครที่หา DLC ไม่เจอนะครับ อันนี้ให้มากดตรงนี้ เปิดทั้งหมด อ่าสำหรับใครที่เข้ามาเปิดทั้งหมดแล้วยังไม่เจอรายชื่อ DLC เลยแบบผมเนี่ย ให้เราไปเลือกภาษา นี่ ให้เราเลือกตรงนี้ แสดงเกมที่ไม่ได้อยู่ในภาษาของเรานะครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับ กด refresh ด้วย อ่า DLC ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับใครที่หา DLC ไม่เจอ ทำแบบเมื่อกี้ตัว DLC ก็จะขึ้นมา ซึ่งตัว DLC ที่ออกมาเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่บล็อก มีอยู่ประมาณสี่บล็อกก็คือตัว บี เอส หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ บี เอส ซี สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า ถามว่าต้องซื้อตัวไหน ก็อันนี้เลย ดูที่ราคา ตัว DLC หลักที่จะมีการ์ดครบทุกใบนะครับ จะเป็นราคา สามร้อยแปดสิบห้า บาท อืม อย่างตัวนี้ก็คือ บี เอส หกสิบเก้า สามร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็อันนี้ บี เอส ซี อันนี้ก็ บี เอส เจ็ดสิบ แล้วก็อันล่าสุด บี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งจะมีตัวฟรีอยู่ อ่า เห็นไหมมันจะขึ้นฟรี ใครที่ยังไม่มีตังค์ซื้อตัว DLC หลักก็สามารถโหลดของฟรีไปได้ครับ มีการ์ดสำคัญสำคัญหลายใบเหมือนกัน โดย ถ้าถามว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่มีงบมาก แต่ว่าอยากซื้อ DLC หรืออยากหา deck เล่นเอาไว้ไปเล่นลง rank หรืออะไรก็เถอะ ผมก็อยากจะแนะนำตัว DLC ที่ซื้อแบบซื้อทีเดียวแล้วได้ deck แบบโหดๆมาเลยก็คือตัวนี้ บี เอส เจ็ดสิบ บี เอส เจ็ดสิบ ก็จะได้ deck เกคิฮะ ได้ deck บิจิต ได้ deck เฮล่าอืม ก็คือจะได้แต่ deck โหดๆไปเลย ยกเว้นอูรานอส อูรานอสบล็อกนี้ก็ค่อนข้างซึมครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อตัวเกมมาแล้วอยากจะแบบว่าหา deck ใน DLC เล่น แต่ว่างบไม่มีก็ผมแนะนำเป็น บี เอส เจ็ดสิบ แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆก็ควรซื้อซื้อทุกบล็อก เพราะว่าทุกบล็อกจะมีการ์ดสำคัญสำคัญอยู่นะครับ อย่าง บี เอส หก เอ้ย อย่างตัว บี เอส หกสิบเก้า บี เอส หกสิบเก้า ก็จะมีพวก deck ใหม่ๆเพียบเลยนะครับ มีฮูลาแคน มีเฮอร์มิส มีไกอา แล้วก็อย่างตัวของ บี เอส ซี สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า บี เอส ซี สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า ก็จะมีพวก deck เอฟเฟตัส deck หมีขาว แล้วก็ deck น้องงูนะครับ น้องงูที่เป็นผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิง นี่นี่นี่จะได้น้องงูที่เป็นผู้ชาย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่น deck โนวานะครับ ก็ต้องซื้อตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้จะมีตัวของเสริม deck โนวาให้เล่นกัน แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัว DLC บี เอส ซี สี่สิบห้า กับ สี่สิบสี่ เนี่ย ก็คือจะได้การ์ดสามัญมา พวก อ่า Blizzard Wall แอล ที หรือไม่ก็ Tron Vision ของสามัญใส่ได้ทุก deck นะครับ ส่วนของตัว บี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีตัวการ์ดเพิ่มเข้ามาตามที่ผมได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะ อ๋อ แล้วก็รอบที่แล้วผมยังรีวิวไม่หมด จริงๆมันมีนี่ด้วย ของแจกฟรีมี deck พรมด้วยนะฮะ deck พรม แล้วก็มีนี่อนุวิสฟ้า อันนี้ของดีนะ ใครเล่น deck ฟ้านี่ต้องใส่อนุวิสฟ้า หรือไม่ก็ใครเล่น deck อื่นก็ต้องห้อยไว้น้อยหนึ่งใบนะครับ ก็อันนี้คือทั้งหมดของ DLC Battle Spirit Crossover นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ dev ได้ออกมาบอกว่ายังเหลืออีกบล็อกหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าจะออกเดือนไหน แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะเป็นบล็อกไหนนะครับ แต่เดาว่าน่าจะ บี เอส เจ็ดสิบสอง ซึ่งถ้า บี เอส เจ็ดสิบสอง มาแล้วก็น่าจะได้เล่น Nyx กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นหนึ่งใน deck ของ บี เอส เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูนะครับ สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ